พระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย มอบหมายให้พระธรรมธรชาญจิต ญาณยุตโต ประธานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยพระครูวาปีวรมานิต ประธานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดแม่ฮ่องสอน และผู้แทนมูลนิธิธรรมกาย ได้นำถุงยางชีพไปมอบให้แก่ประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วม ที่หมู่บ้านบ้านใหม่ ตำบลวังเหนือ อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง โดยมีพระครูธีรพงศ์พิสิทธิ์ รองเจ้าคณะอำเภอวังเหนือ เจ้าอาวาสวัดบ้านใหม่ พระสุรพล ขันติสโห และนายนรภัทร อดเก่ง ผู้ใหญ่บ้านบ้านใหม่ ได้ประสานนำพาผู้ประสบภัยมารับถุงยางชีพที่วัดบ้านใหม่ ในโอกาสนี้พระธรรมธรชาญจิต ญาณยุตโต ได้แสดงความห่วงใยประชาชนผู้ประสบภัยและให้กำลังใจ พร้อมทั้งได้นำหลักธรรมในพระพุทธศาสนามาเทศสอนเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต โดยพระอาจารย์ได้ยกหัวข้อธรรมของพระพุทธองค์ที่ทรงตรัสไว้ว่า ธัมโมหะเวรักขติธัมมจาริง ธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม เราทุกคนปลอดภัยจากภัยต่างๆ เช่น ภัยจากน้ำท่วม เพราะเราไม่มีกรรมปาณาติบาต ไม่ฆ่าไม่เบียดเบียนใคร เป็นผลกรรมดีในอดีต ขอให้ทุกท่านจงประพฤติปฏิบัติธรรม นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้มอบหนังสือสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแก่ชาวบ้าน พร้อมทั้งได้เชิญชวนให้ทุกคนได้มาสวดมนต์นั่งสมาธิที่บ้านหรือที่วัดตามแต่สะดวกอีกด้วยค่ะ